ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าชะตาผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะภายในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาลุ้นกับพี่จิ๋วเลยนะคะ ว่าชะตาของท่านนะคะที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นยังไงนะคะภายในเดือนธันวาคมนี้เนาะค่ะ ค่ะถ้าดูตามหน้าไพ่แล้วนะคะถึงท่านจะมีเรื่องความกังวลใจในบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะภายในเดือนธันวาคมนี้ก็จะมีความสำเร็จนะคะมีความสมหวังนะคะในสิ่งที่ปรารถนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ ใครที่มีปัญหาอยู่สามารถที่ว่าก้าวข้ามผ่านได้แล้วก็ผ่าทางตันได้นะคะ ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็คือว่า ให้ตั้งใจไปไหว้พระประธานที่ไหนก็ได้หรือว่าเจ้าแม่กวนอิมก็ได้นะคะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ ค่ะภาพโดยรวมแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะถ้าชอบใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดคอมเมนต์พี่จิ๋วด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะที่ติดตามค่ะ